เอาขันเรียกแขกหนึ่งสองสาม
ยูกู
เอ
เอ๊ะ
อสุดยอดลูกหมดแน่นอนเดี๋ยวพ่อพาไปเหลือยี่สิบเก้าตะกร้านะครับแม่แม่ให้ไก่อกสี่ตะกร้าไปเลยครับผม อันนี้โอ้ขันเลยโอ้ยโอ้ยขันเลย
เอา
บัวมาเอาให้ให้พี่บัวก็ได้ให้พี่บัว ให้บัวก็ได้ ให้บัวก็ได้เอาต่อไปให้บุญลูกต่อไปให้บุญ โบแมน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 เอาตัวไม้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 ให้
ไม่ป้อนหาช้างเลยนะนะ พึ่งไก่เป็นแลน
ครบแล้วครบแล้ว เออไก่ขันแล้วก็มีอะไรเปิ้ลนี่
ขาแล้วขาแล้ว
เจ็ด
อ่าเดี๋ยวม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 า
สาม
เดี๋ยวอะไร
เออแม่มาทักขันแล้วเด้อ
ลูกโป่งเหยียบ
อ๋อหยิบมาหยิบมาหยิบมาหยิบเข้ามา รองเท้าหนูไปไหน
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไก่เนาะไก่เนาะ ไงก็ไก่อีหลีวะ
ย่างภูเขา
เอามาเด็กมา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 นั่งเร็วมานั่งเร็วไปหมดแล้ว
ย่างภูเขา มันจะโดนไม่เสียบมันจะโดนไม่เสียบ
มาไปนั่ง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 เร็วไปนั่งเร็ว มาเปิดเลยมา เปิดเลย ป่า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 
มานั่งหน่อย
ป่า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 จะพาไปนั่งป่ะ โอเคกะ
เขาไก่ย่างภูเขาอ่ะ
โอเคกะ
มาตรง
มันจะโดนไม้เสียบอ่ะมันจะโดนไม้เสียบอ่ะเสียบตูด
อ่ะนั่ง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  นั่งฝั่งไหน
ฟ้า
ซ้าย
อ่ะที่นั่งเอา
ตูดขวา
น้ำนี้
เออเอา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆเร็วคนหมาเร็วคนหมาเนาะ
หนูเขินอะไร โอ้ย
นั่งลง นั่งลงเดิน
ไปเลย
วัวล
เร็วเร็วคนหมามาเร็วคนหมาเร็ว
ไปนั่งเลยไปนั่งเลยไปนั่งเร็ว
วัวลอนั่งลงวัว
เร็วคนหมาเร็วคนหมาเร็ว เร็วคนหมามานั่งคนหมามานั่งมานั่งนี่ นั่งก่อนนั่งก่อน
วัวลอนั่งลง
เออ
วัว
เหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
บัว
เออ
ลง
เออในเนี่ยเราเหลือเราเหลือยี่สิบเก้าตะกร้ายี่สิบเก้าตะกร้าแล้วเนี่ย
บอยอยากแย่งน้อง
ตรงนั้น
จะพูดเนี่ยเนี่ยคุณจะพูดน่ะ
เรียล
ตรงไหน
ปิด เรีย จน
จนไหม
จน อ้าวเนี่ยมาจาก
มาดีมาดีก่อนเร็วๆอุ้ยเร็วๆมาดีก่อนมาดีก่อนมาขายของก่อนดีแม่สิเบิร์ดได้ไหม
ปะแด
คุณน่ะ
มาดีมาดีเร็วมาดีมาดีมาขายของก่อนเบิร์ดแล้ว เร็วสิเบิร์ดแล้ว เฮ้ยรู้แล้วเออให้ควานช้างนี่
กินกับบัตร
จับทีมเลยให้ควานช้างอยู่กับใคร ควานช้างมีกี่คน ควานช้างมีกี่คน
เอา เอาเมน
ควานช้างมีกี่คน
ห้าคน
ไอไอชื่นชื่นใจนาโนเนี่ยอยู่กับอยู่กับใบบัว บัวไปไปลำพูนไป
จะพามึงไกลนะ
อ่ะลำพูนไปลำพูนลำพูน
อย่าปิดหูเนี่ย
อ่ะลำพูนไปแล้วครับผมลำพูนไปแล้วลำพูนตอนนี้ทีมลำพูนเหลือสามสิบเอ็ดตะกร้าครับแม่
ต้นบัวด้วยครับ
ทีมลำพูนเหลือสามสิบเอ็ดตะกร้าแล้ว
นอนนอนหล่ะนอนนอนลง
อ่ะนอนลงอ่ะนอนลง
นอน
อ่ะรับรับเออรับ ทีมลำพูนเหลือสามสิบเอ็ดตะกร้าแล้วครับแม่แม่
เอ
คือคือเลยเหรอ
เอ อเอาทีมนี้เหลือเท่าไหร่
ทีวีเท่าไหร่
ทีมนี้เหลือสามสิบสอง
สามสิบสอง
ทีมนี้เหลือยี่สิบเก้า
เออ
ไอ้ต้นบัวให้พี่บัวได้นะครับ
เออ เอาอ้อนแล้วอ้อนให้แม่ก่อนอ้อนให้แม่ก่อน ดูทำสายตา
อ้อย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 
เอา เอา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 พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเชียร์หน่อยพี่เลี้ยง
เราไปเมืองไกลบ้านสวย
เอาพี่เลี้ยงเชียร์หน่อยแล้วพี่เลี้ยงเชียร์หน่อย โอ้ดูทำหน้าทำตาโอ้ทำหน้าทำตา
อาติอาติใกล้ติใกล้ สวนนี่เรือ
กลัวมากเลยทำหน้าทำตาเออดีลามากกับเราล่ะลูกอีกยี่สิบเก้าตะกร้าลูก
หยิบไก่ก็อ่ะบิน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 
อีกยี่สิบเก้าตะกร้าเอาบิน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 เอาบิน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 
อ่ะบินบินบิน หนึ่งสองสาม
อีกอีกยี่สิบเก้าตะกร้าลูกเร็วเร็วเร็ว เอาท่านใดจะให้น้องต้นบัวนะครับแม่แม่อันนี้ทีมทีมหนึ่งนะแม่แม่ทีมหนึ่งตอนนี้ขอบพระคุณแม่ชัญญามากนะครับ เอาป้อนแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่บัวไปป้อนแล้วอยู่ฝั่งนู้นนะครับหนึ่งร้อยคะแนนขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ
อ่ะเด็กเด็ก
อ่าตอนนี้ทีมหนึ่งนะครับทีมหนึ่งทีมหนึ่งเหลือยี่สิบเก้าตะกร้านะครับแม่แม่ให้ไข่อกสี่ตะกร้าไปเลย
อ่ะบินโอ้
โอ้ขันเลยโอ้ยโอ้ยขันเลย
เอ๊กันเอ๊กัน
โอ้ยขันเลยโอ้ยมาจริงๆลูกมาจริงๆเอาอีกเอาอีกเอาอีกขันอีกเอาขันอีกอันหนึ่งสองสาม
โอ้เอ๊ เอาโอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยทีมนี้สุดยอดเลย
มาไปเข้าไปเข้า
เอาสี่ตะกร้าหัวสี่ตะกร้า
คนละสอง
เอาเลยเอาเลยคนละสองไปเลยไปเลยเอาทีมผมว่าไงทีมผมว่าไง
มามาดังมาดังมาดัง เอา
โอ้ยทีมนี้เงียบเลยทีมนี้เงียบเลยตายแล้วทีมนี้มาไหมน้องทีมนี้ยิงเลยทีมทีมนี้
ขายเร็วขายเร็ว ทีมนี้ขายเร็ว
อ่ะโอเค
เอาขันเรียกแขกหนึ่งสองสาม
ยูกู
เอ๊ะ
เออสุดยอดลูกปวดแน่นอนเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อของเล่นโอเคไหม
อย่าพายมึงไกล
โอเคเนาะ เออเดี๋ยวพาไปซื้อไก่เลยวันเนี้ยพาไปซื้อไก่พี่บัวทีมพี่บัวเหงามากเลยอ่ะทีมพี่บัวเหลือสามสิบ
เอาเอาพูด
เอ็ด อันนี้
ขายสอง
พูดอยู่ที่
สามสิบสอง
พูดเลย
โอ้ยทีมนี่ไหม
เหงือกนอนแล้วที่มันง่วงนอนแล้ว
เล่นอย่าเพิ่งเล่น
เรียกหา
ไอ้ไอ้ของข่อยกำลังดีดีไหม
นี่เรียกหาแม่นิกเชื่อพ่อลูก
ไอ้ของข่อยกำลังดีดีไหม
เรียกหาแม่นิกเองเลย
ไข่โคกของข่อยกำลังดีดีไหม
ทีม ทีมเนี้ยมีอะไรขายลูกบ้านเราทำไมบ้านเราทำไม
มาจนเอ
โจน
บ้านเราโจรเออทีมนี้บ้านจน
อ
เอ๊ะ
เออเออ
ทีมทีมนี้บ้านจนนะแม่แม่ทีมนี้บ้านจนครับทีมนี้ทีมนี้เรียกทีมนี้อ่าคะแนนสงสารนะอืมเอาขอขอคุณยายก่อนคุณย
ขอบคุณยา
คันนอน
ายช่วยซื้อผม
ย
อ่ะนอนนอนนอนอ่ะนอน
หน่อยแม่ครับทีมนี้เหลือยี่สิบห้าตะกร้าทีมนี้เหลือสามสิบเอ็ดตะกร้านะครับทีมลำพูน
อะไร ฮะ อ่ะนอน
ไอทีมนาโนกับ
อืม
โอ้
ชื่นใจ
ยิ้ม
เสียเปิด
นี่
ชื่นใจ
เออทีมชื่นใจเหรอเออทีมชื่นใจนาโนอันนี้เหลือสามสิบเอ็ด
อ่ะตื่นตื่นตื่น อ่ะตื่นแล้วไอ้
อันนั้นเหลือสามสิบสอง
อ่ะตื่นแล้วโอกโอก ตื่นสาวเนี่ยขัน
ทีมนี้ใกล้หมดแล้วนะครับแม่แม่ทีมนี้ อ่ะเพิ่มเติมได้นะครับแม่แม่เพิ่มเติมได้นะครับ จะจะช่วยอุดหนุนทีมไหนก็แจ้งเรามาได้เลยทีมไหนหมดก่อนพาไปซื้อของเล่นก่อน
บ้านหนูจน
ต้นเมื่อสู้สู้
ว่าไง
ต้น
เอาขันก่อนหนึ่งสองสาม
อันนี้ลูกคุณหนูเนี่ย
อืม
ลูกคุณหนูอ่ะ ฮะ อบลูกคุณหนูน่ะ
กัดน้ำไหมกัดน้ำ
ทีม ทีม
อืม
กัดน้ำกัดน้ำกัดน้ำ
นี้จะหมดไหม แม่แม่ทีมนี้ไปแล้วแม่
เอา
กัดน้ำไม่ใช่แล้วกัดน้ำ
ลากก่อน
ทีมนี้ไปแล้ว
กัดน้ำ
แม่แม่ทีมนี้ไปแล้วครับแบตหมดแล้วครับแม่แม่ ทีมหนึ่งแบตหมดแล้วครับ
กัดน้ำกัดน้ำ
กาดน้ำก่อนเอาน้ำมากาดกันแล้ว
กัดน้ำ
เอาน้ำมาไปเอาน้ำมา
เสร็จน้ำไก่
เออเอาน้ำมาไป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 เซ็ตน้ำไก่ก่อนเออดีแล้วดีแล้วเว้ย
โอ้ยฟื้นฟื้นแล้วโอ้ย ไปน้ำไก่ ไปน้ำไก่
เออเซ็ตน้ำไก่ก่อนแม่แม่
ไปแล้ว
ของมาลูก
เออเอาทีมนาโนว่าไงทีมนาโน
ของมาลูก เร็วขายของก่อนเร็ว
ทีมนาโนว่าไง
เร็วเร็วเร็วขายของก่อน
เอาเอาบอกคุณยายก่อนเลย
บอกกันเลย
คุณยายบ้านหนูทำไม
บ้านโจร
บ้านโจร
อันนี้ขายของ
คุณยายช่วยซื้อหนูหน่อยบ้านหนูทำไมบ้านหนู
รับอีกเลย
บ้านโจร
บ้านโจรไม่มีผลไม้ให้ช้างกินเลยใช่ไหม
ใช่
เออช้างหนูได้กินผลไม้หรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้กินเลย
นาโนยังไม่ได้กินผลไม้เลยนะ
เออนาโนโรยนะผอม เอาตัวไหนผอมอีกตัวไหนผอมอีก ชื่นใจก็ผอมเหมือนกันอุ้ยชื่อชื่นใจหิวไหมหิวมาก ตังทำไมตังอะไรตัง ชื่ออะไร อยู่ในใจ ที่น้ำไม่เผานี่ครับ
นี่แล้วก็ได้กินโน่เลย
แม่ตังชื่อแม่ตังชื่ออะไร
ผลไม้หมดแล้วนะ
อ่ะยี่ห้าตะกร้าว่าไงครับผมทีมนี้ทีมนี้สู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ไหมสู้ไหม สู้เย้ ใครอยากได้ออเดอร์ยกมือขึ้น เย้นาโนกินอยู่ฝั่งนู้นนะครับแม่เข็ม อ่า อ่าเรียนเชิญได้เลยครับผมเรียนเชิญได้เลย
เออ
ทีมทีมอบอบไปเหลือสามสิบตะกร้าพี่บัวเหลือสามสิบเอ็ดนะครับฝั่งนี้เหลือยี่สิบห้าครับต้น
แลนซ้ำแห้งเหรอ
นั่งเร็วนั่งขายลูก
บัว ท่านใดอยากจะอุดหนุนโอ้ย
เออขันล่อแล้ว
ขานเรียกออเดอร์แล้ว
ขันเรียกทรัพย์
อ่ะ
เอาขันใหม่แล้วออเดอร์เข้าเลยหนึ่งสองสาม
โอ้เอียโอ้โอ้ เอาลูกหนึ่ง
เอาขันใหม่ขันใหม่ออเดอร์จะเข้าแล้ว
ไอ้หนึ่งสอง ผลพ่อกันเนี่ยปิ๊กผลพ่อกัน
เอาฝนฝนคอก่อนฝนคอก่อน
ผลพ่อสิ
ไปกัดน้ำไหม
ไปการน้ำใหม่เอาฝนคอฝนคอ
โอ้เอียโอ้
กัดน้ำเลยบ่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ตีปีแล้วโอ้หาวแล้วโอ้ย บิน
เฮ้ย
คนไทยบินได้
เฮ้ย
อ่ะนอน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 พักนอนพัก
มานอนมานอน
นอนนอน ไปนอนนอนอย่างนี้ นอนลงนอนลง
อ่ะยี่สิบห้าตะกร้าสุดท้ายนะครับทีมนี้
นอนลงเออนอนลงเออนั่นแหละนอนลง
นะครับ โอ้ยทีมนี้น่าเศร้าเลยขายไม่ได้